เมื่อ2วันก่อนน่ะ ฝันเห็นพญาจันทคุปต์นาคราช คือมีความรู้สึกเหมือนกึ่งหลับกึ่งตื่นน่ะ ตอนกึ่งหลับกึ่งตื่นน่ะ รู้สึกว่ามีคนน่ะมายืนอยู่ข้างเตียง แล้วเขาเรียกเรา เราก็ งงๆอ่ะ แต่สักพักเราก็วูบอ่ะ แล้วก็ฝันว่าคุยกันเยอะมาก มีความรู้สึกว่าคุยกับท่านน่ะนานมาก คือในความฝันนะเรามีความรู้สึกว่าท่านน่ะมาหาเรานะ ท่านน่ะมีความรู้สึกว่าท่านน่ะมาหาเราที่ห้อง แล้วเราอะหลับอยู่ แต่เรารู้สึกเหมือนมีคนเรียก ทีเนี้ยเราก็งง เราก็ไม่รู้ว่าใคร คือเราได้ยินเสียงคนเรียก เราก็ลืมตาขึ้น คือเราอะนอนอยู่ แล้วฝนมันตกหนักมาก เพราะว่าตอนเนี้ยฝนมันตกหนักมา4วันแล้วไง ก็เมื่อ2วันที่แล้วฝนก็ตกหนักมาก ฝนตกทั้งคืนเลย แต่เรารู้สึกเหมือนมีคนเรียกนะ แต่เราก็ไม่ได้สนใจอะไร เราก็หลับต่อ แต่เราก็ไม่ได้ขานตอบ เพราะเราก็ไม่รู้ว่า เสียงที่มันมาเรียกเนี่ย มันมาดีหรือมันมาร้าย แต่ทีเนี้ย คือเวลาเรานอนน่ะ ถ้าเราได้ยินเสียงใครมาเรียกเนี่ย เราปกติแล้วเราจะเงียบนะ เพราะเราไม่รู้ว่ามันมีคน ที่เล่นไสยศาสตร์มนต์ดำส่งของมาหาเราหรือเปล่า อันนี้เราก็ไม่รู้ แต่ทีเนี้ยที่เราได้ยินน่ะ ก็คือว่าเป็นเสียงผู้ชาย เขาเรียกเราแค่ว่าเอ๋ เอ๋ เราก็แบบลืมตาขึ้นแล้วเราก็นอนต่อ ทีเนี้ยคือในฝันน่ะ เราก็คุยกับท่านเยอะนะ เรารู้สึกว่าเราคุยกับท่านค่อนข้างเยอะ แต่ทำไม พอตื่นจำไม่ได้เลย คือเรารู้สึกว่าเราคุยกับท่านเนี่ยเยอะมากอะ แต่พอเราตื่นเนี่ย ฮะ ทำไมเราจำไม่ได้ว่าเราคุยอะไรอะ มันเหมือนตอนที่ พญายสมันน่ะ ท่านให้ทหารน่ะ มา เชิญเราไปคุยอะ ก็คือตอนที่เอ๋ฝันเห็นพญายสมันนะ จริงๆแล้วพญายสมันท่านเป็น โอ้ค้าง เมื่อกี้มันค้าง พญายสมันนาคราชเนี่ย ท่านเป็นพญานาคขอม ท่านอยู่ในเขมร คือเหมือนกันเลยอ่ะ ก็ตอนนั้นที่คุยกับพญายสมันนะ เราก็รู้สึกว่าคุยกับท่านนานมาก แต่พอตื่นแล้วทำไมจำไม่ค่อยได้ไม่รู้ ที่จำได้อะท่านให้มา2เลข 480 กับ 272 แค่เนี้ย ก็คือว่าตอนเราคุยกับท่านนะ คุยกันนานมาก คือกรณีพญายสมันเนี่ย พญายสมันตัวจริงอ่ะ ท่านเป็นนาคเขมร ท่านเป็นลูกหลานของพระนางโสมาวิกา ท่านเป็นพญานาคทอง สุวรรณาคาเทพนครในความหมายของหลวงปู่ดามันวัดหว้าเอนน่ะ หรือ พระนิพนธ์สำเร็จกิจเนี่ย คือยสมัน สุวรรณาคาคือนาคทอง เทพนครก็คือเทพที่ดูแลพระนครเมืองนครในเขมรที่เสียมเรียบ พญายสมันเนี่ยท่านเป็นพญานาคที่ดูแล อยู่แถบเขาพนมกุเลน ท่านเคยเกิดเป็นกษัตริย์เขมร ท่านเคยเกิดเป็นกษัตริย์เขมรมาหลายครั้ง ในชาติที่ท่านเกิดเป็นชัยวรมันที่สองเนี่ย ท่านเป็นคนสร้างโบราณสถานบนเขาพนมกุเลน นั่นก็คือปราสาทมเหนทรบรรพตและศิวลึงใต้น้ำ พันแท่ง พญายสมันน่ะเป็นนาคาธิบดี ปกครองร่วมกันกับพญาดำแสน พญาคันตะ และก็ ท่านอื่นด้วย ไม่รู้เหมือนกัน ทีเนี้ย คือตอนที่พญายสมันมาเข้าฝันน่ะ คือท่านให้ทหารน่ะมาตาม ทหารน่ะมาถามเราว่าเราอ่ะอยากจะคุยกับท่านยสมันไหม เราก็บอกว่า เออ เออ ก็ดี เราบอกว่า เออ ก็ดี ทีเนี้ย คือพญายสมันตัวจริงอ่ะ ท่านหน้าเหมือนคนอินเดีย ท่านหน้าเหมือนคนอินเดีย ผิวขาว หน้าตาหล่อมาก ก็รู้สึกว่าคุยกันนานมาก คือท่านหน้าตาเหมือนคนอินเดียก็จริง แต่ท่านแต่งตัวแบบคนโบราณนะ ท่านจะนุ่งสโลง เป็นผ้าสโลงอะ เสื้อไม่ใส่นะ แต่จะมีผ้าอะ ท่านจะนุ่งสโลง เสื้อไม่ใส่ แต่จะมีผ้าขาวม้าพาดบ่าเฉียงๆ คือที่เอ๋เห็นนะ ท่านจะมีผ้าขาวม้าพาดบ่าเฉียงๆ แล้วก็ปล่อยผมยาว หน้าตาเหมือนแขกขาว คือ มีความรู้สึกว่าคุยกันนานมาก แต่มีความรู้สึกว่าคุยกันนานมาก แต่ว่าพอจะตื่นอะ โดนลบความทรงจำ จำได้แต่อะไร272กับ480แค่นี้แหละ กรณีพญาจันทคุปนี่ไม่ใช่ กรณีพญาจันทคุปเนี่ย มีความรู้สึกว่าท่านแวะมา เมืองไทย มีความรู้สึกว่าท่านอะแวะมาเมืองไทย และท่านอะแวะมาคุยด้วย ทีเนี้ยก็รู้สึกว่า คือกรณีพญาจันทคุปเนี่ย พญาจันทคุปเนี่ย ท่านเป็นลูกของพญาอนันตนาคราชกับพระนางอมินี ท่านเป็นน้องชายต่างมารดาของพญาเพชร คือมีความรู้สึกว่าคุยกันนานอะ ก็รู้สึกว่าคุยกันนานแต่พอจะตื่นเนี่ยเหมือนรู้สึกว่าจำไม่ได้ รู้สึกว่าคุยกันนานแต่พอจะตื่นอะจำไม่ได้รู้สึกเหมือนถูกลบความทรงจำ แต่พอตื่นขึ้นมาเนี่ยจะคล้ายๆยสมันเลย คือของพญายสมันเนี่ยก่อนที่เราจะลากลับเนี่ยเราบอกว่าเราอยากถูกหวยเราขอเลข ท่านให้มา2เลข272กับ480ท่านให้แค่นี้ส่วนของพญาจันทคุปเนี่ยเรารู้สึกว่าคุยกันนานมากแล้วทีเนี้ยเราก็ไม่รู้ว่าพญาจันทคุปเนี่ย คือท่านอ่ะจะนิสัยเหมือนพญาเพชรภัทรไหม เราก็ไม่รู้แต่ทีเนี้ยเราก็บอกท่านว่า ขอสัก3ตัว2ตัวได้ไหม เราบอกท่านว่าขอหวยสัก3ตัว2ตัวได้ไหม ทีเนี้ยท่านก็แปลงกายเป็นพญานาคนะ และท่านบอกว่าให้เราอ่ะมาขูดเลขที่เกล็ดท่าน ท่านบอกว่าให้เราอ่ะไปลูบเกล็ดท่านดูเลขเอาเองทีเนี้ยเราก็ เป็นเกล็ดพญานาคเป็นพญานาคตัวใหญ่อะแล้วก็เป็นเกล็ดอะเราก็เอามือไปลูบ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 เงี้ยก็ได้มา3ตัวทีนี้ก็ลูบลูบ2รอบรอบแรกก็ลูบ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 อย่างเงี้ย ก็ได้มา3ตัวแล้วก็ลูบอีกรอบนึงก็ได้มา2ตัว แล้วก็ตื่นแล้วก็จำไม่ได้ มีความรู้สึกว่า พญานาคอะลบความทรงจำทำให้เราจำไม่ได้ คือเราอะจำไม่ได้ ว่าคุยอะไรกัน เรารู้แค่ว่ากรณีพญายสมันเนี่ยท่านให้ทหารน่ะมาตามแต่กรณีพญาจันทคุปเนี่ยคือเรารู้สึกว่ามีผู้ชายอ่ะมายืนอยู่ใกล้ๆเรารู้สึกว่ามีผู้ชายอ่ะตัวสูงๆมายืนอยู่ใกล้ๆเตียงแล้วก็เรียกเรา แต่ตอนนั้นเราหลับอยู่แล้วฝนมันตกเราก็ไม่แน่ใจอ่ะมันเป็นความฝันอ่ะ แต่มีความรู้สึกคือมันมีความรู้สึกว่า คุยกันเยอะ เรามีความรู้สึกว่าเราคุยกับท่านเยอะนะแต่ท่านน่ะลบความทรงจำทำให้เราจำไม่ได้ เรามีความรู้สึกว่าตัวเราอ่ะคุยกับท่านเยอะมากแล้วเราถามหลายเรื่อง ก็ คือพญานาคเนี่ยท่านน่ะจะรู้นะเวลามีคน พูดถึงท่านน่ะ พอเราพูดถึงพญายสมันน่ะท่านก็ให้คนมาตาม พอเราพูดถึง พญาจันทคุปเนี่ย ท่านก็มาเองเลยมาเองเลย คือมาเองเลยมาคุย กรณีพญายัสมันท่านยังให้คนมาตามนะ แต่กรณีพญาจันทคุปเนี่ย คือท่านมาคุยเอง เลือกที่จะมาคุยเองเลย รู้สึกว่าคุยกันนานด้วย คือพญาเพชรภัทรเนี่ยท่านมีชื่อจริงว่าสาลีวหารท่านน่ะเป็นคนที่ไม่ชอบการพนันทุกประเภท ท่านไม่ชอบหวย ไม่ใช่ว่าพญานาคทุกคนเนี่ยจะให้หวยหมด พญานาคบางท่านก็ไม่ได้ชอบหวย ไม่ได้ชอบคนเล่นการพนัน แล้วก็ไม่ได้ชอบหวย คือท่านเพชรเนี่ยไม่ชอบคนเล่นการพนัน ถ้าจะไปขอหวยกับท่านน่ะคิดผิด เพราะจริงๆท่านไม่ให้ คือคนที่ไปไหว้ขอหวยท่านเพชรเนี่ยท่านไม่ค่อยให้ ถึงให้ก็ไม่ได้ว่าถูกเยอะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ